ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออก นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็ได้พามา สรุป โค้งสุดท้ายหวยลาวเนาะครับเนาะ ครับหาตัวเลขเด่น นะครับ แต่ว่างวดนี้ก็บ่หลายอาจารย์พี่น้องมีอยู่11อาจารย์ นะครับ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 67 ลาวพัฒนาออก 961 732 ครับเลขล่างก็ออก 17เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมางวดวันศุกร์ ครับชุดสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ครับตัวเด่นเด่นกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมา1มา2มา3มา7นะครับ แต้มหลายๆบ่มานะพี่น้อง แต้ม8แต้ม9บ่มาเลย นะครับ หลุดเบิด แต่ว่าพี่น้องพ่อแต้มทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญก็ วิ่งเอาลูดเอาได้แล้วพี่น้อง <laughs> เอามื้อนี้พ่อแต้มสิพามาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่ามี เลขได้ตัวใดเนาะพี่น้อง ครับเอาซ้ำนี้ก็สิเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ0 ถึง 9ครับพ่อแต้มจะเริ่มจาก ปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4 4กับ5ครับคะแนนไว้ก่อนพี่น้อง ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับ ปูพเนียนให้ที่43 45 47ครับหลักหาเข้ามักเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็กราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ปู่สมหวังงวดที่ผ่านมากันเน้นที่7ก็ไม่ดีพี่น้อง ครับงวดนี้ปู่ให้มานะครับ บนล่างวิ่งรูด1กับ6ได้พี่น้องเด้อ1กับ6 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับปูเน้นที่16นะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่โมเน้นเฮามักเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ คือโปรแกรมบ้านละอย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับชุดวิ่นกัน1 3 4 6 8 9นะพี่น้อง ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสมหวังเนาะครับเนาะขอให้เข้าขอให้แตกปังๆงวดนี้ ครับ เอาไปต่อครับผม แคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่นะครับอาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาเข้า71ได้พี่น้องเด้อเข้าตัวกลับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้ อาจารย์เพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูด3กับ5พี่น้อง3 5นะครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง30 31 38 50 51 58เน้น38 58ได้พี่น้องเด้อ ครับอย่าลืมกลับตัวไว้นำพี่น้องมักสอบตัวใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะขอให้ปังๆอีกงวดนี้ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน อย่าระวังไว้นะพี่น้องเด้อ3553กะอย่าลืมซื้อใส่กันไว้นำ นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแลพี่น้อง ครับพ่อแหลงวดผ่านมากะ เลขวิ่งเขานะครับแต่ว่าจับคู่หลุด ครับงวดนี้พ่อแหลนอนนาบนล่างวิ่งรูด3กับ7เน้นที่3 3กับ7ครับ เอาส่วนจับคู่มันมีหา3บ่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่เมื่อกี้นี่ก็3กับ5เลขวิ่งเพิ่น ครับ ตัวเน้นซ้ำแม้หา3 7 3พี่น้อง ครับชุดวินก็ระวังชุดวินนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาแตก3ตัวได้ชุดวิน นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด7กับ9พี่น้อง7กับ9 ลูกคะแนนไปก่อน หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับระวังกัดเป่ากันเบิ้ลไว้น้ำได้พี่น้อง ครับเน้น73 75พี่น้อง มักหลักเก่าเขากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูด6กับ7เน้นที่7 6กับ7ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้น72 73นะครับชุดวินกับ5 6 7 1 2 3นะพี่น้องเนาะกันเบิ้ลกันเป่า6 6 7 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งลูด2กับ3พี่น้อง2กับ3 2 3นะครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อตัวเน้น52 53 62 63 72 73กัน54 64 74นะครับ ก็เต็มสูตรพอดีพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นที่หลัก5กับหลัก6นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่ง อาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับตัวเน้นเข่านะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่หลุด ครับอาจารย์งวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7นะครับ7กับ8ครับลงคะแนนไปนำ หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับ97 98 75 76เน้น97พี่น้อง ครับกันกับ96 95ได้พี่น้องเด้อเลข3ตัวกระตามนี้นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07พี่น้อง ครับปู07บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่2 2กับ3พี่น้อง ครับ2กับ3เอาจับคู่เด้อพี่น้องเด้อติด2นะครับที่พ่อแต้มระบายสีไว้นั่น นะครับ เอาคอยปังๆเด้อปูเองงวดนี้ FC จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งลูด5กับ8เน้นที่5 5กับ8พี่น้อง5 8นะครับ เอาส่วนจับคู่ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ5 3 5 4 5 6นะครับ หาตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณาเมืองเอาพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อทุกๆอาจารย์มักชอบตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็กราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะพี่น้อง ครับ ก็ตามสูตรที่เราเห็นน้ำกันละพี่น้อง8 3กับ8เน้นที่3 3กับ8ครับ เอา พ่อแต้มเน้นที่3ก็มี3 6 3 7กันเบิ้ล3 3นะพี่น้องเด้อ ครับผิดพลาดประการในพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาวันนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ11อาจารย์งวดนี้พี่น้องน้อย น้อยลงกว่าเก่าอยู่ ครับ0นะพี่น้องเด้อ0ไม่มีคะแนน1มี1คะแนน2มี2คะแนน ครับ3 3มี5คะแนน4มี1คะแนน5มี3คะแนน6มี2คะแนน7มี4คะแนน8มี3คะแนน เอาสรุปได้แล้วพี่น้องก็คือ3คะแนนหลายกว่าหมู่นะครับ3ตัวเดียวบัดนี้ตัวรองลงมา7เด้อพี่น้องเด้อ7พอเตรียมเสียไว้นี่เพราะว่า มัน4คะแนนพี่น้อง อันนี้ก็5คะแนน3กับ4คะแนนมันสูสีกันก็เอาไว้นี่พี่น้องเนาะตัวรอง สิมา3 7 7 3บัดนี้ แต้มหน่อยพี่น้อง จะมี5มี8 3คะแนนก็มาได้พี่น้องเอาเป็นตัวรอง5กับ8ได้พี่น้องเด้อ เอา3คะแนนคะแนนน้อยก็มาได้ เห็นบ่ครับ เอาเด่นสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ3เอา3เป็นหลักพี่น้อง37 35 38นะครับมีแค่นี้ นะครับเนาะ ครับเอาลองเบิ่งพี่น้องคอยมานำกันคืองวด93เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้3773นะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำนะครับหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอากะเบิ่งนำกันเห็นนะเห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ9ก็มีคะแนนเดียว8ก็มี3 7มี4 3มี5นะครับ เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเห็นตัวเลขนะครับ ครับเอาเขามาแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันมื้อแลงหลังหวยลาวพัฒนาออก สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณ พอๆกับพ่อแต้มอีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม